สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับ วันนี้ผมช่างพรศักดิ์นะครับ จะพามาอัปเดตโคกหนองนานะครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งข้าวนะครับผม เรื่องข้าวนะครับ ข้าวตัวนี้เป็นข้าว กข 6 นะครับ แบบบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับผม ข้าวปลอดสารนะครับเนี่ยพี่น้อง ดูเขียวๆนี่นะครับ บ่ได้มีปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นปุ๋ยจากสัตว์เลี้ยงของผมเองนะครับ เป็นปุ๋ยจากน้องมารวย น้องคำคูณ น้องแคน น้องพินนะครับ นี่ครับ ข้าวเขียวๆนะครับพี่น้อง ซึ่งจะเป็น เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทีละหม่องนะครับ นี่ครับ น้ำมันจะไหล คือส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ต่ำ ลุ่มต่ำนะครับ น้ำจะไหลมาจากข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นะครับ ข้าวบ่ได้หลายไฮ่นะพี่น้อง นี่ครับ น้ำจะไหล ไหลลงมา ไหลลงมา ไหลนะครับ ไหลจากคันนี้ลงมานี่ ลงมานะครับ เราจะพาขึ้นไปดูยอดสุดนะครับ พุ้นนะครับ ปุ๋ยมาจากพุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะครับ เวลาฝนตกมันจะไหลลงมานะครับ นี่คือปุ๋ยนะครับ ซึ่งบ่ได้มีปุ๋ยเคมีนะครับผม ปุ๋ยคอกอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ที่เหลือก็จะเอามาใส่ ส่วนที่แห้งนะครับ จะมาใส่ต้นไม้นะครับ ไหลลงมานะครับ ที่เหลือจะมีปลูกเล็กๆน้อยๆนะครับ ทุเรียนนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เพิ่งปลูกยังไม่ถึงเดือนนะครับ ยอดเริ่มแตกนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกนิดหน่อยนะครับ ตามคำแนะนำนะครับผม ครับ ฝั่งนี้จะมีทุเรียนนะพี่น้อง ตัวนี้ปลูกได้ 3 เดือนนะครับ 3 เดือนกับอีก 5 วันนะครับ ตัวนี้ ยอดรอบสองมาแล้วครับ พี่น้องครับ ครับ เช้าๆนี้นะครับ บรรยากาศที่โคกหนองนาสวนแสนรักนะครับ เนื้อที่บ่หลายพี่น้องก็ปลูกไปแจมกันไปนะครับ แบบสลับฟันปลานะครับ ก็จะมีพวกข่า พวกปลูกผสมผสานกันไปนะครับ ซ้ำบักทุเรียนใหญ่พี่น้อง <laughs> มันสิใหญ่ให้ข่อยบ่ล่ะ ตัวนี้ก็ยอดรอบสองกำลังจะมานะครับ วันนี้ผมจะพาไปเบิ่งหม่องปุ๋ยนะครับ พี่น้องครับ นี่ก็ยอดรอบสองนะครับ ต้นนี้เพิ่นใกล้ปุ๋ยพี่น้อง ลำต้นอวบนะครับ ยอดกำลังพุ่งยาวเลยนะครับ นี่ใกล้จะถึงคอกปุ๋ยแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง ปุ๋ยมาจากไหนข้าวถึงงามเขียวนะครับ ปานว่าแม่นใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ พี่น้อง คนเหลียวมา คนไกลมาว่าแม่นใส่ปุ๋ยยูเรีย อันที่จริงแล้วบ่ได้ใส่เลยครับ บ่มีปุ๋ยเคมีนะครับ นี่ครับผมมาแล้ว เดี๋ยวพี่น้อง นี่ร่องน้ำนี้นะครับ คือร่องน้ำปุ๋ยนะครับ ใส่ทุกวันพี่น้อง ว่าแต่ฝนตกนะครับ นี่นะครับ หนองน้อยๆ นี่พี่น้อง ทีเด็ดนะครับ หนองทีเด็ด ซึ่งหนองนี่ผมจะขุดไว้ความลึกประมาณเมตร 50 เลยพี่น้อง นี่ คือหนองควายนอนครับพี่น้อง บ้านผม จะเลี้ยงควายนะครับ เจ็ดแปดตัวนะครับ แล้วก็ให้เพิ่นลงมานอนอยู่ในหนองน้ำนะครับ นอนเพิ่นบ่ได้นอนซื่อเด้อพี่น้องนี่ พุ่นครับ เบิ่งฟองบุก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  นอนแล้วเพิ่นก็ขี้ลงนี่แหละพี่น้อง ควายผมนี่ ขี้แล้วก็มันก็น้ำก็มาก็ไหลลงมานี่พี่น้องนะครับ ผมก็ดูดน้ำนะครับ เอาเครื่องสูบน้ำสูบขึ้นมาหดผักนะครับ รดผัก รดต้นไม้นะครับ มันก็จะไหลมานี่นะพี่น้อง ไหลมาไหลไปไหลไปไหลพุ้นนะครับ ลงไป เบิ่งความเขียวพี่น้อง ข้าวปลอดสารนะครับ ไหลลงไปมีไฮ่ที่สองจะเป็นข้าวมะลิ 105 แล้วก็ต่อลงไปข้าว กข 6 ข้างล่างนะครับ นะครับ โคกหนองนานะครับ ตัวนี้จะเป็นบ่อที่ผมเพิ่งขุดตอนว่างแล้งนะพี่น้อง บ่อล่าสุดนะครับ เพิ่งกำลังเนรมิตความเขียวนะครับ ซึ่งจะใส่แต่น้ำหมักขี้ควายนะครับ ขึ้นมาหดนะครับผม ปลูกสามปีไปนะครับพี่น้อง แนวใดที่เฮากินได้ก็ปลูกไปนะครับ แนวใดที่มันบ่จำเป็นเฮาก็อย่าไปซื้อเพิ่นนะพี่น้องเด้อ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ บ่มีควายก็ซื้องัวมาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ จักตัวสองตัวนะครับ แล้วก็เฮ็ดคอก แล้วก็เฮ็ด ลองเฮ็ดคือผมเบิ่งก็ได้ครับ ได้ผม 100 เปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง ประหยัดรายจ่ายแบบเฮาบ่ได้ซื้อปุ๋ยนะครับ ครับ ให้ควายมาขี้เป็นใส่หนองน้ำแล้วก็เอาน้ำมันนะพี่น้องมาหดเป็นปุ๋ยเฮาครับ นะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ฝากกดติดตาม กดหัวใจนะครับ กด Subscribe นะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้า บักทุเรียนใหญ่กว่านี้ ผมจะมาอัปเดตอีกครั้งนะครับ โคกหนองนาสวนแสนรักครับ สวัสดีครับ